เรียนผู้เข้ารับการอบรมทุกท่าน ผมนายวิษณุเบาใจ ผู้จัดการความปลอดภัยของห้องปฏิบัติการ และทีมงานความปลอดภัยทุกท่าน จะนำเสนอในหัวข้อเรื่อง การอบรมและศึกษาด้วยตัวเองเรื่องความปลอดภัยของห้องปฏิบัติการทางการแพทย์ ของฝ่ายชันสูตรโรคกลางและธนาคารเลือด ทั้งนี้การอบรมในครั้งนี้ให้เป็นไปตามแผนการอบรมที่ได้วางไว้ ก่อนอื่นมาทราบบทบาทและหน้าที่ของทีมความปลอดภัยก่อนนะครับ ว่าทีมของ อาความปลอดภัยมีบทบาทอย่างไรในห้องปฏิบัติการ บทบาทก็คือทบทวนความปลอดภัยของห้องปฏิบัติการ และให้การอบรมแก่บุคลากรภายในฝ่ายปีละหนึ่งครั้ง ตรวจสอบสิ่งของหรือวัสดุที่เกี่ยวกับความปลอดภัยให้มีความปลอดภัยอยู่ตลอดเวลาและไม่หมดอายุ เช่น ถังดับเพลิง spill kit เช็คอุปกรณ์ต่างๆไม่ให้มีหมดอายุ และทำการสำรวจและประเมินความปลอดภัยภายในห้องปฏิบัติการภายในภายในหน่วยงานต่างๆของฝ่ายเรา ปีละหนึ่งครั้ง และเป็น เค พี ไอ ของทีมความปลอดภัย ผลการประเมินคือผ่านในการทำงาน เมื่อทราบหน้าที่และบทบาทแล้วจะเห็นได้ว่า ทีมความปลอดภัยของแต่ละหน่วยเข้ามามีบทบาททางด้านความปลอดภัยของฝ่ายได้หลายอย่าง ฝ่ายของเรามีแผนคุณภาพประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แผนการอบรมและทบทวนความปลอดภัยในห้องปฏิบัติการจะจัดขึ้นประมาณเดือนมิถุนาถึงกรกฎาคมหกสี่ ประมาณเดือนนี้นะครับ ซึ่งให้เป็นไปตามมาตรฐาน ไอ เอส โอ หนึ่งห้าหนึ่งเก้าศูนย์ ตอนนี้เป็นเวอร์ชันใหม่แล้วก็คือ สองศูนย์สองศูนย์ แล้วนะครับ จากเวอร์ชันเดิม สองศูนย์ศูนย์สาม ส่วนการอบรมเรื่องอื่นๆที่ร่วมกับหน่วยงานภายนอก เช่น ไอ ซี การซ้อมอัคคีภัยและ บี เอส แอล ของ ร่วมกับหน่วยสมาร์ทก็ยังมีอยู่ เราก็ยังมีส่วนร่วมในการอบรมตรงนี้อยู่นะครับ ในเรื่องของความปลอดภัยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะใหญ่มาก บางครั้งอาจจะต้องขอความร่วมมือจากหน่วยงานอื่นในการอบรม เช่นหน่วยอาชีวอนามัยและความปลอดภัย บางหัวข้อที่จัดอบรมขึ้นมาอาจจะ มีไม่ครบทั้งหมดนะครับ จึงเลือกที่จะทำหัวข้อที่ จำเป็นมากที่สุดมาจัดอบรมตามระยะเวลาที่กำหนดตัวอย่างเช่น แผนการอบรมในเรื่องของการใช้ Spill Kit และประเมินการใช้จะจัดอบรมในช่วงมิถุนาถึงสิงหา โดยหน่วยงานก็คืออาชีวอนามัยร่วมกับ ฝ่ายเรา แต่ปีนี้ได้ได้ทำการงดครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิด จากที่กล่าวมาข้างต้นสรุปว่าในในฝ่ายของเรามีแผนการอบรมความปลอดภัยและอาชีวอนามัยของฝ่ายชันสูตรโรคกลางและธนาคารเลือดมีดังนี้นะครับ ก็คือแผนการอบรมความปลอดภัยและอาชีวอนามัยของฝ่ายเราเอ่อจะจัดอบรมปีละหนึ่งครั้ง ผู้รับผิดชอบโครงการในการอบรมคือคุณศิรินา เพื่อจะดำเนินการอบรมบุคลากรของฝ่ายให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ การดำเนินการก็คือก่อน สามสิบเอ็ด กรกฎาคม เป็นคณะกรรมการด้านความปลอดภัยของสิ่งแวดล้อมของฝ่ายในการวางแผนและดำเนิน ดำเนินการจัดอบรม และนอกจากนี้ ตัวแทนของทีมความปลอดภัยยังจัดทำการจัดอบรมและประเมินความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อมของฝ่ายเรา และนอกจากนี้ทีมความปลอดภัยยัง ของทุกหน่วยนะครับ ก็จะประเมินในเรื่องของ ความปลอดภัยของทุกหน่วยงาน ร่วมกับหัวหน้างาน ก็ จะประเมินก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมครับของทุกปีนะครับ จากแผนการอบรมเรื่องความปลอดภัยดังที่กล่าวมาแล้ว จึงนำมาสู่วัตถุประสงค์หลักในการอบรมที่ต้องการให้บุคลากรของฝ่ายเรามีจุดมุ่งหมายตามวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้คือ ในการอบรมในครั้งนี้จะเน้นในเรื่องของความปลอดภัยของห้องปฏิบัติห้องปฏิบัติการทางการแพทย์ที่เกี่ยวข้องกับ ไอ เอส โอ หนึ่งห้าหนึ่งเก้าศูนย์ เป็นหลัก และเรายังสร้างวัฒนธรรมและปลูกจิตสำนึกในการปฏิบัติงานให้กับบุคลากรของเราให้เกิดความปลอดภัยเกิดขึ้น จะตระหนักในเรื่องเอ่อของความปลอดภัยและให้ความสำคัญกับความปลอดภัยทั้งสิ่งแวดล้อมของบุคลากร สนับสนุนการออกกฎระเบียบข้อบังคับอะไรต่างๆ และแนวทางปฏิบัติเพื่อให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดแก่บุคลากร และนอกจากนี้ก็ยังสนับสนุนให้มี มีระบบการประเมิน ตรวจติดตามและเฝ้าระวังความเสี่ยงในการปฏิบัติงาน จะเห็นได้ว่าวัตถุประสงค์ของความปลอดภัยของหน่วยเราจะเน้นหนักในเรื่องของความปลอดภัยทางด้านสิ่งแวดล้อมและบุคลากรภายในฝ่ายเป็นหลัก ในส่วนของวิธีการดำเนินงาน ในการอบรมความปลอดภัยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ เนื่องจากสถานการณ์โควิดระบาดอย่างหนักในปัจจุบัน ทางโรงพยาบาลเองให้มีการลดการรวมกลุ่มกัน จึงจัดรูปแบบของการอบรมโดยให้ศึกษาด้วยตัวเองจาก PowerPoint โดยที่บุคลากรของเรา ต้องเอ่อดำเนินการดังต่อไปนี้คือ ให้ศึกษา PowerPoint ความปลอดภัยในห้องปฏิบัติการ ที่มีทีมความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อมจัดทำขึ้น ให้ทุกคนได้ศึกษาทำความเข้าใจด้วยตัวเอง โดยลิงก์ไปที่ คิว อาร์ Code หรือแชร์ลิงก์ บุคลากรเป้าหมายที่ที่ต้องได้รับการอบรมก็คือบุคลากร ในฝ่ายของเราและบุคลากรนอกฝ่ายที่มา ขึ้นเวรที่ เรา และนอกจากนี้ก็ยังมีบุคลากรภายนอกช่วยราชการ ในฝ่ายชันสูตรโรคกลางธนาคารเลือดจนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากนั้นดำเนินการทำข้อสอบโดยที่ผ่านเกณฑ์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อผ่านเกณฑ์แล้วก็ได้จะได้รับประกาศนียบัตรในเรื่องของการอบรมเรื่องความปลอดภัยในห้องปฏิบัติการ ในกรณีที่ไม่ผ่านก็ทำซ้ำจนผ่าน และผลสุดท้ายก็คือได้ประกาศนียบัตรในเรื่องของความปลอดภัย เมื่อทราบวัตถุประสงค์และขั้นตอนในการดำเนินการแล้ว ประโยชน์ที่จะได้รับตามมาดังนี้คือ ผู้ได้รับผู้เข้ารับการอบรมจะได้ความรู้ความเข้าใจในรายละเอียดเกี่ยวกับความปลอดภัยในห้องปฏิบัติการ ซึ่งจะยึดตาม ไอ เอส โอ หนึ่งห้าหนึ่งเก้าศูนย์ และจะได้วัฒนธรรมและจิตสำนึกในการปฏิบัติปฏิบัติงานอย่างปลอดภัยภายในห้องปฏิบัติการ และบุคลากรจะได้ตระหนักและให้ความสำคัญต่อความปลอดภัย สภาพแวดล้อมของบุคลากรที่ดี มีการจัดระบบระเบียบในการบริหารจัดการในด้านความปลอดภัยของของห้องปฏิบัติการที่ดี ต่อไปจะขอแนะนำวิทยากรและผู้จัดทำ PowerPoint นะครับ ก็คือทีมงานจากความปลอดภัยของเรานั่นเอง เป็นทั้งวิทยากรและผู้จัดทำ PowerPoint ประกอบคำบรรยาย โดยโดยจะมีทั้งหมด แปด หัวข้อดังต่อไปนี้นะครับ หัวข้อที่ หนึ่ง ก็คือ พี พี อี หรือ Personal Protective Equipment บรรยายโดยคุณวิภาวิภาวีทองโสภา หัวข้อที่ สอง Spill Kit และการเก็บทำความสะอาดสิ่งสิ่งปนเปื้อนหกหล่น จะทำโดยคุณทิพย์สุคนภัทรกรนันท์และคุณบุญมารอดโต โดยมีคุณทิพย์สุคนภัทรกรนันท์เป็นผู้บรรยาย หัวข้อที่ สาม การจัดจำแนกการเก็บรักษาและขนย้ายสารเคมี โดยคุณสศิธรปริยานนท์และคุณวิษณุเบาใจ โดยมีคุณสศิธรปริยานนท์เป็นผู้บรรยาย หัวข้อที่สี่นะครับ การล้างมือที่ถูกต้อง หก ขั้นตอนและการล้างตา โดยคุณ จะทำโดยคุณอรัญญาผู้ประสงค์และคุณโชติกาเพลิดเกษม คุณอรัญญาผู้ประสงค์เป็นผู้บรรยาย และหัวข้อที่ ห้า ต่อนะครับ ก็คือการใช้ First Aid Kit และรถเข็น Emergency นะครับ ส่วนมากจะใช้ที่ห้องเจาะเลือดนะครับ โดยมีคุณสิรินาพงษ์ถิ่นทองงาม และคุณฉัตรฤทัยถนอมศักดิ์นะครับ คุณเป็นผู้จัดทำ ส่วนคุณสิรินาพงษ์ถิ่นทองงาม เป็นผู้บรรยาย หัวข้อที่ หก การป้องกันอัคคีภัยและ บี แอล เอส นะครับก็มีวิษณุเบาใจและคุณสศิธรปริยานนท์นะครับ วิษณุเบาใจเป็นผู้บรรยายนะครับ หัวข้อที่ เจ็ด การใช้ท่อลมและสิ่งส่งตรวจ ให้ปลอดภัยนะครับ คุณละอองทั่วศิลป์เป็นผู้บรรยายนะครับ หัวข้อสุดท้ายคือการคัดแยกขยะและการทำลายขยะติดเชื้อและไม่ติดเชื้อ โดยมีคุณเกรียงศักดิ์มีพันธ์เป็นผู้บรรยาย เมื่อศึกษาจนครบทั้งหมด แปด หัวข้อเรียบร้อยแล้ว ก็จะดำเนินการให้ดำเนินการทำข้อสอบและท้ายที่สุดก็จะได้ประกาศนียบัตรในเรื่องของความปลอดภัยในห้องปฏิบัติการทางการแพทย์นะครับ สุดท้ายนี้มีข้อผิดพลาดประการใดทางทีมความปลอดภัยจะนำข้อผิดพลาดนั้นไปปรับปรุงเพื่อความถูกต้องและเป็นไปตามแนวทางที่ถูกต้องต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ เริ่มเข้าสู่บทเรียนเกี่ยวกับความปลอดภัยทางห้องปฏิบัติการได้เลยนะครับ